สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับ Tonsaran นะครับ Product Genius เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ มานอกสถานที่นะครับ ข้างหลังนี่คืออะไร รางรถไฟ นะครับผมวันนี้เป็นรางรถไฟนะครับ ก็พอดีมา อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะก็คือมาปิดการขายนอกสถานที่นะครับ ผมก็ ไม่มีอะไรครับ วันนี้อยากจะมาทำคลิปดีๆนะครับ แล้วก็เพื่อส่งต่อให้กับลูกค้านะครับ ซึ่ง อ่า เราเรามีการดูแลหลังการขายนะครับเป็น Customer Promise นะครับผมซึ่งตัวนี้เป็น เขาเรียกว่าคำมั่นสัญญาจากพวกเรานะครับ ชาวนิสสันนะครับผมนะครับข้อหนึ่งก็คืออย่างที่บอกครับผมในเรื่องของการที่เข้า ลูกค้านำรถเข้ามาซ่อมนะครับ ก็จะมีการเขาเรียกว่านำเสนอ หรือว่าเสนอราคาในการเขาเรียกว่าค่าซ่อมให้ลูกค้าได้ดูได้ก่อน นะครับผมเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับอ่าถ้ามันดูราคาสูงเกินไปอันนี้ออกได้ไหมอันนู้นออกได้ไหมนะครับ อันนี้ก็สามารถสอบถาม เอส เอ ได้เลยนะครับผมนะครับ ข้อที่สองก็อย่างที่บอกครับ อะไหล่ทุกชิ้นเป็นอะไหล่แท้จากนิสสันนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีการรับประกันนะครับหนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลอ่าเพื่อความมั่นใจ แล้วก็ดูแลหลังการซ่อมด้วยนะครับผมข้อที่สาม ที่ไม่พลาดเลยนะครับผมระหว่างที่ลูกค้ารถเข้ามาซ่อมแล้วเกิด โอเคอุบัติเหตุในเรื่องของอะไหล่ขาด อะไหล่ไม่พอหรืออะไหล่มาช้า เรามีรถสำรองให้ลูกค้าใช้งานนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับ ลูกค้าที่เข้าศูนย์บริการนะครับ ก็จะมี รองรับในส่วนของรถสำรองใช้นะครับผมแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับผมก็จะมีการ service นะครับในเรื่องของช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อันนี้ปลอดภัยหายห่วง ซึ่งรถจะเสียรถจะอุบัติเหตุหลังจากที่เราเข้าเอารถเข้ามาซ่อมที่เรานะครับ มี roadside assistance ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ช่วยเหลือลูกค้า ทุกพื้นที่ทั่วประเทศนะครับผม อันนี้คืออคำมั่นสัญญาสำหรับ พวกเราชาวนิสสันนะครับผม และเดี๋ยวผมจะส่งต่อคลิปดีๆนี้นะครับลงโซเชียลนะครับ เผื่อลูกค้าท่านใดสนใจ อยากจะใช้บริการนิสสันหรือจะมาเป็นครอบครัวนิสสันก็เรียนเชิญนะครับผมวันนี้เรียวๆเลยนะครับทำคลิปเรียวๆเลยนะครับ วันนี้ออกมาพบปะลูกค้านะครับ ก็เลยแบบเป็นกันเองนะครับ เป็นลูกค้าเป็นญาติกันด้วยนะครับ ผมตรงนี้นะแล้วก็ อันนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าจะมีอะไรดีๆนำเสนอนะครับสำหรับชาวนิสสันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่นิสสันนะครับผม วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย